พี่ทิวเปิดเลยครับเสื้ออะไรเอ่ยแตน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 
เป็นเจอ
ฮะ
ไม่ใช่ พี่ว่าไม่ใช่นะ
อะไร
<laughs> นี่พี่
เพราะพี่โตแล้วพี่ไม่เล่นอเวนเจอร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
พี่ทิว
Tewnew Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ทิวกับออนิวจะมาเปิดอะไรเอ่ย
ดูมา
นี่ค่ะ
เปิดเสื้อ
นี่แม่สั่งเสื้อมาให้พี่ทิวอยากได้เสื้อเสื้ออะไรเอ่ยลองมาดูกันซิอ่ะพี่ทิวเปิด
ค่ะทิวก็รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าทิวไม่
พี่ทิวเปิดเลยครับเสื้ออะไรเอ่ยแตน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 
เป็นเจอ
ฮะ
ไม่ใช่ พี่ว่าไม่ใช่นะ
อะไร
<laughs> นี่พี่
เพราะพี่โตแล้วพี่ไม่เล่นอเวนเจอร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
พี่ทิวแกะเลย
นี่
โอ้เสื้ออะไรเอ่ยไหนดูซิดูซิ นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดูกัน
เสื้อ CGG
จับอย่างนี้ นี่ค่ะจับตรงๆเดี๋ยวแม่ให้เพื่อนดูก่อน จับดีๆครับ นี่ค่ะพี่ทิวอยากได้เสื้อตัวนี้แม่เลยสั่งซื้อให้
เยอะจริง
ดูหน้าคนดีใจ
CGG1
ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจ
เปิด
ชอบไหมขอบคุณครับ
มาก
จบ
ยัง นี่ เดี๋ยวสิอ้าวแกะเลย
เลย
ว้าว
แต่ว่าอย่างแรกทิวกลัวใส่ไม่ได้
ไหนดูสิ
นี่
วู้
นี่
ไหนหันมาให้เพื่อนดูกัน
CGG1
หันมาครับโอ้
เสื้อใหญ่กว่าที่คิด
ไหนดูสิ
ตัวโคตรใหญ่
ว้า วแล้วเปิดกลางก่อนกลางก่อนครับ
แล้วใส่ อยากใส่แล้ว
อ้าว ไหนกางให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่มีคำว่า CGG1 ด้วยตรงนี้
ไหน นี่เหรอ CGGG1.com นี่ค่ะ
ประกอน
ไหนหันหลังก่อน <laughs> หันหลังมาหันหลังมาหันหลังเสื้อมา ว้ายเพื่อนดูก่อนครับเร็ว
เจ๊
นี่ค่ะพี่ทิวอยากได้แม่ก็เลย
มากเลย
Yes
สั่งซื้อให้
อยากใส่แล้ว
เดี๋ยวพี่ทิวจะลองใส่ดูก่อนนะคะ
นะแม่
ได้ครับนี่ค่ะพี่ทิวจะใส่ลองใส่เสื้อ นี่คือเบอร์เล็กสุดแล้วนะคะที่สั่งให้พี่ทิว
เอาใหม่
ต้องไปดิว
ครับ
ไปดิว
พี่ทิวไหนยืนขึ้นสิ ไหนดูก่อนอันนี้คือไซส์เล็กสุดแล้วค่ะ ยืนขึ้นสิครับ ไหน
โอ้ไม่
โอ้ยไหนๆกันยืนตรงๆไหน เหม็นใหม่ ไหนครับนี่
มันเหม็นมาเขียว
อ้าวไหนให้เพื่อนดูดียืนตรงๆครับ นี่ค่ะ ว้าวหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาครับ โอ้นี่ค่ะ เขียนว่า CGGG นี่ค่ะ หันน้องมาสิหันหน้ามา ว้าว ดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมาก ขอบคุณครับแม่ยัง
ขอบคุณแล้ว
โอ้ โอเค สวยมากเลย ใหญ่ไปนิดนะลูก
แม่จังยืนอยู่วันนี้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวนิวก็อยากได้ครับใหญ่ไปนิดแต่ว่านี่คือไซส์เล็กที่สุดแล้วค่ะ
อยากได้
ที่คุณแม่สั่งให้
ไม่อยากได้อะแม่
อาจจะใหญ่ไปนิดแต่ว่า เล็กสุดแล้ว
ครับแม่ก็อยากได้
ฮะ
อยากได้
อ๋อนิวอยากได้ครับได้
เอาเลยจะเอาใส่เนี่ย
<laughs> ไหนได้
เอาเวนเจอร์ไอ้เรื่องนี้
อ๋ออยากได้แบบพี่ทิวเหรอเลิก
CGG CGG
ได้ได้แม่ซื้อให้ โอ
แม่ก็อยาก้เอา เสื้อตัวน้อย
หาอยากเอาเสื้อตัวน้อยเสื้อตัวเล็กๆเหรอเล็กกว่านี้เหรอลูก
เล็กเหมือนพี่จิว
อ๋อเล็กเหมือนพี่ทิวได้ครับได้ครับว้าว
เล็กตัวใหญ่เหมือนพี่จิว
พี่ทิวไม่ใหญ่นะพอดีนะ
พอดี
พอดีแหละลูก
ดีมากเหรอ
ครับ
เดี๋ยวโตขึ้นมันก็จะนี่
โอเค พอดีแหละลูกไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ไหนยืนตรงๆอีกที ว้าวยืนตรงๆครับ ว้าวหล่อมาก
แม่ gg.com อันนี้ถ่ายอย่างนี้
อาทายโย
อ้าว ว้าย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายดูท่าคนดีใจค่ะ เต้นให้เพื่อนดูหน่อยสิดีใจพี่เทวะเต้นสิ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และซับตะไคร้ให้ช่องของผมด้วยนะครับ